สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีชีวิตดีดีดีจากเพจ Maemod Trader เปลี่ยนเงินโลกมาเป็นเงินเราค่ะทุกคนค่ะ มาดูนะคะแรงกราฟวัน ADP Non-Farm กันค่ะทุกคน ไปดูกราฟกันเลยนะคะ กราฟทองอยู่ตรงไหนเอ่ย ไปที่ เอ็ม หนึ่ง นะคะ วันนี้กราฟ sideway ทั้งวัน อ่า ตัวเลขออกเรียบร้อยค่ะทุกคน อ่ะนะคะ กราฟวิ่งกี่จุดเอ่ยนะคะ ไปดูตัวเลขซิเป็นยังไง
Positiv.
Wie ist das die Zahlen denn?
Gut für Gold. hundertvier.
Die Zahlen hundertvier. Dann nicht gut für Gold.
Nein. Nicht gut für Gold.
I can forget uh,
siebenundsiebzig.
ja. นะคะ Und die andere?
Äh, kommt erst um halb drei.
Nein, nein. Gibt zwei Nachrichten.
Nein. A D P ist für sich alleine.
Doch. Doch, gib out. Ah. Ah. In fünfzehn Minuten etwa.
Genau.
อ่า นะคะ อ๋อ ไม่มีแรงค่ะ ไปดูตัวเลขกันนะคะทุกคนค่ะ ตัวเลขออกมานะคะ ร้อยสี่ เค นะคะ เป็นผลดีต่อดอลลาร์ เป็นผลลบต่อทองคำนะคะทุกคน นี่ก็คือกราฟ ADP Non-Farm Non-Farm นะคะ เดี๋ยวครูพักแป๊บหนึ่งรอไปดูกราฟกันนะคะ อ่านะคะ ไม่ไปไหนเยอะนะคะทุกคนกราฟก็ยังถือว่านะคะอยู่ไซด์เวย์เนาะ ลักษณะกราฟวันนี้ อ่านะคะ กราฟวิ่งอยู่กี่จุดเอ่ยนะคะ ยี่สิบหก นะ ไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า อาร์ ดี เห็นไหมคะทุกคนค่ะ ถ้าตัวเลขนะคะที่ว่างงานเนาะนอกภาคเกษตรกรรมดีขึ้นนะคะ ก็จะส่งผลให้ดอลลาร์มีแรงขึ้นนะคะ แต่ก็ขึ้นไม่เยอะเนาะถ้าเทียบจากราคาเปิดวันนี้นะคะ ส่วนหุ้นเป็นไงเอ่ย หุ้นนะคะ หุ้น เอ็ม สิบห้า เปิดตลาดตรงนี้นะคะ ไปดูที่ เอ็ม ห้า นะ เอ็ม ห้า นะคะ ก็มีแรงลงมาไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ จาก วิ่งวงสั้นๆ อ่า แล้วไปดูคู่เงินนะคะ คู่เงินยูโรเนาะ ก็ดีดลงนิดหน่อยนะคะทุกคน อ่า กำลังจะกลับตัวขึ้นเนาะ อ่า จี ยู นะคะ จี ยู ก็โดดลง อ่า อี ยู นะคะ ก็ไม่เท่าไหร่ จี เจ ก็ไม่แรงเท่าไหร่นะคะ ยู แคท ยู ยู เจ นะคะ ดูกราฟกัน ก็นะคะ ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ อี ยู นะคะ มีแรงดีดขึ้นมา ก็กำลังกลับตัว ส่วน ยู แคท นะคะ ยู แคท ก็เหมือนกัน เอ็น แซด ดี ล่ะค่ะ อ่า เอ็น แซด ดี เนาะ มีแรงลงนะคะ กำลังกลับตัวขึ้น อ่า เพราะว่า U อยู่ข้างหน้านะคะ อ่า นี่เหมือนกัน อ่ะ กลับไปดู น้องทองคำนะคะ หลังจาก อ่า อ่าหลังจากลงไปสักพักหนึ่งนะคะ น้องก็ กลับตัวมา อีกหกนาทีนะคะทุกคนค่ะ อีกหกนาทีก็จะมี อ่า อะไรเอ่ยนะคะ มี จี ดี พี นั่นเอง ตัวต่อไปนะคะ อ่า อีกห้านาทีนะคะ Advanced จี ดี พี เดี๋ยวเรามารู้จักกันนะคะว่า ADP Non-Farm หรือ ADP นะคะ Employment Change คือตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรกรรมของสหรัฐอเมริกา ซึ่งจะทำโดยนะคะ Automatic Data Processing หรือตัวย่อว่า อาร์ เอ ดี พี โดยตัวเลขนี้จะแสดงถึงจำนวนการจ้างงานในภาคเอกชนที่ไม่รวมภาคเกษตรกร ซึ่งประกาศก่อนตัวเลข Non-Farm Payroll ของรัฐบาล อะ ไหลกลับลงมาอีกแล้วค่ะทุกคน ประกาศโดยนะคะ ยู เอส Bureau of Labor Statistics Solution เอาตัวนี้
Hm?
ยู เอส Bureau ก็เดี๋ยว Bureau นะคะ ภาษาอังกฤษครูไม่ค่อยเก่งนะทุกคน อ่า จะประกาศนะคะก่อน Non Farm สองวันเนาะ ประมาณวันพุธทุกวันพุธนะคะ ส่วน Non Farm ก็จะประกาศวันศุกร์ นักลงทุนมักใช้นะคะ ตัวเลข อาร์ ดี พี เป็นตัวชี้วัดแนวโน้มการจ้างงาน และภาวะเศรษฐกิจโดยรวม อ่ะ อาร์ ดี พี National Employment Report เป็นชื่อเต็มของรายงานนี้ อาร์ ดี พี นะคะ ใช้ฐานข้อมูลบัญชีเงินเดือนของกิจการธุรกิจกว่า สี่พัน แห่งทั่วสหรัฐอเมริกาในการคำนวณ ความสำคัญนะคะ นักลงทุนใช้ตัวเลข อาร์ ดี พี เพื่อประเมินแนวโน้มของตัวเลข Non-Farm Payroll ที่จะประกาศโดยรัฐบาล ความแตกต่างจาก Non-Farm Payroll แม้จะวัดการจ้างงานเหมือนกันแต่ อาร์ ดี พี ADP เป็นการวัดจากภาคเอกชนและประกาศก่อนนะคะ ผลกระทบต่อตลาด หากตัวเลข เอ ดี พี สูงกว่าคาดการไว้ ถือเป็นสัญญาณเชิงบวกต่อตลาดค่าเงินดอลลาร์แข็งค่า และหากต่ำกว่านะคะที่คาดการไว้ ถือเป็นสัญญาณเชิงลบนะคะ อ่า ค่าเงินดอลลาร์นั่นเอง อ่า นี่ก็คือนะคะความสำคัญของ อาร์ ดี พี Non-Farm นะคะ อ่า เป็นการ เอ่อ เป็นการประกาศอัตราตัวเลขนะคะ อ่า ที่อเมริกาสามารถที่จะจ้างนะคะ จ้างงานได้ อ่ะ อีกหนึ่งนาทีค่ะทุกคน อีกหนึ่งนาทีนะคะ หนึ่งนาทีสี่สิบ หนึ่งนาทีสามสิบกว่าวินาทีเนาะ เราไปดูนะคะ ตัวเลข อ่า อัตรา อ่ะ นะคะ กราฟ ไม่ยอมไปไหนวันนี้ บางครั้งนะคะ ถ้า อาร์ ดี พี Non-Farm ดี กราฟก็คือมีแรงที่จะเบี่ยงไปเป็นพันสองพันจุด แต่วันนี้นะคะ ไม่กี่ร้อยจุดเลยนะคะ บ่งบอกว่า ข่าวนะ ตลาดไม่ได้ให้ความสำคัญเท่าไหร่ เพราะอะไรเอ่ยคะทุกคน ทำไมตลาดไม่ให้ความสำคัญกับข่าวนี้ ก็เพราะว่านะคะ ยังมีข่าวสำคัญตอนเย็นก็คือข่าวการประกาศอัตราดอกเบี้ยนะคะ จากธนาคารกลางสหรัฐอเมริกานั่นเอง อีกหนึ่งนาทีค่ะทุกคนค่ะ อ่า อีกหนึ่งนาทีนะคะ ตัวเลข จี ดี พี นะคะ อีกสิบห้าวินาที อ่า เรียบร้อยนะคะ pending ค่ะ กราฟเนาะ ตะมุตะมิ อ่า pending โอ้ ตัวเลข โอ้ นะคะ ตัวเลขออกมาดีมาก Gute Zahlen นะคะ
Mhm.
อ่า ตัวเลขออกมาดีนะคะ แต่ก็ยังไม่สามารถดันน้องทองลงได้นะคะ เพราะอะไรเอ่ย อ๋อ ลงไปลูก ลงไปลูก ลงไป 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 ลง ลงไป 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 <laughs> ตัวเลขออกมาดีนะคะ จึงเป็นสีเขียวเนาะ จึงทำให้ทองคำนะคะ อ่า ดีดตัวลงมาอีก อ่า ดีดลงมากี่จุด อ่า ข่าวสองตัวนะคะ ห่างกัน สิบห้า นาที อ่า ก็แค่นี้นะคะ อ่ะ โอเคค่ะทุกคนค่ะ งั้นเราก็ไปดูข่าวตัวต่อไปนะคะ ว่าผลจะเป็นอย่างไร อ่า Advance นะคะ อ่า มีตัวเลข eine Zahlen gut eine nicht gut นะ คะ
Ja, genau.
อ่า